โอ๊ย เจ็บคอ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบค่ะ ช่องเจ้ศรีนะคะ วันนี้ค่ะ น้องเอ๋ย ตื่นมาแต่เช้าเลยค่ะ กำลังแต่งตัวก่อนค่ะ นางสิลงไปยามโต่งค่ะ แต่ก็บ่งามก็บ่ไปนะคะ ลงไปยามโต่ง มื้อวานนี้ได้หลายหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะสวยแล้วก็บ่ทันได้ลงค่ะ บ่ทันได้แล้ว ยังอยู่ค่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวไปยามโต่งก่อน เดี๋ยวเด้อค่ะ ยังก็บ่ทันแล้วค่ะ ข้าวลูกข้าวเต้าก็บ่ทันได้ป้อน โอ๊ย ไปยามโต่งก่อน โอ้ย ข้าวก็ออกไปแล้ว สิได้ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วจ้ะ โอ้ย ข้าวก็ดอกข้าวกำลังออก ไปหายามต้อนยามลี้ก่อน โอ้ย จักว่ามีผู้ใดมาหาก่อน แล้วมันจักสดสวยปานนี้ยังบ่ได้ลงอยู่ โอ้ย ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามปานนี้แหละตัวนี่นะ มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้ค่ำยำสนธยา กรมชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาเราเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั้นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักบานจะกลืน ความรักระคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเปล่าสุกเรืองสีทอง อ้ายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน 12
อ๋อ ไปสวยไปง่ายอ่ะ พี่น้องเอ้ย มาตามต้อนยามเลยสักก้อน ป่าเขามาหลอกยามมาหลอกหลัก โอ้ย ได้ไม่พออยู่พอกินอยู่บ่ได้ โอ๊ย เอาทางใดอ่ะบัดนี้ อยู่ไสนะ ป่านี่ก็มาอึดมาอยากใครบอกเหรอ อะก็ พี่น้องเอ้ย ยายศรีคนโก้หากินกะบ่หมาน ใส่จิบใส่จีใส่โต่งกะบ่ได้ บ่มีปลาลงพี่น้องเอ้ย สิเอาหยังสู่ลูกสู่ผัวกินขนาดนี้แหละ เมื่อยม้อยแด้ขนาดนี้แหละ โอ๊ย ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยว ว้าย สิไปหาหยังสู่ลูกสู่ผัวกินขนาดนี้แหละ เอาเยี่ยวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันมีคนมา นั่งเยี่ยวกัน อ๋อ เยี่ยวก็จะแม่นมันฝืดเด้ บ่แม่นฮูสิตันละบ่นี่ อ่างทางใจเลย ช้ำเฮ็ดดิบเฮ็ดดีกับมันหยังก็บ่หมานพี่น้องเอ้ย โอ้ย เยี่ยวหวด หวดฉินพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิหาอยู่หากินแนวใดขนาดนี้ล่ะยายศรีเอ้ย เมื่อมันบ่ได้ครับพี่น้อง สิย่างเลาะว่าซั่นนี่ จักว่ามีจิบมีลีคนอยู่บ่จัก ของไผก็เอาเบิดนั่นแหละ ปลาอยู่น้ำเนาะพี่น้อง มันบ่จะมีชื่อ พ่อก็เอาแล้วแหละ ลีไผบ่จัก เขาเฮ็ดลีไว้ซื่อๆ เขาบ่ได้เขียนป้ายไว้ดอกนะ ลีแม่ใหญ่สอนต้นนี่ คือสมอยที่มีบ่มีผู้ใดลงมา ลักยามของเพิ่นก็นะพี่น้อง จักว่ามีพอได้สู่ลูกสู่ผัวกิน มาเบิ่ง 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 มีบ่เนาะ อ๋อ มีอยู่พี่น้องเอ้ย เขาสิได้ให้ลูกสู่ลูกสู่ผัวกินอยู่ อย่าปาก อย่าปาก คนสิมา เอาหลายแบบนี้ เขาขายหลายข้างเอา ว้าย เอาอะไรด้วยแบบนี้ พี่น้องเอ้ย เขาสิบ่มาครับ เดี๋ยว ว้าย มาเอาหน้าเอาชายอะ คือเจ้าเขาสิบ่มาเห็นครับ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ย อยากให้มือกับไทยราชตาดอนจับตัว โอ๊ย โอ้ย เขาอยากมาป่นสู่ลูกสู่เต้ากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้เลยพี่น้องเอ้ย ได้อาหารเลย พอได้มาปิ้งบ่ายสู่ลูกสู่เต้ากิน เมือแต่ก่อนๆ แม่ยายสอนสิลงมา ไป ยายลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยายสอนลงมาแล้ว
อ้าว แม่ใหญ่ศรี จะไปได้จะเดินนะ ได้อยู่บ่ปลานั่น โอ้ย ฉันละห้องก็ลงมา เบิ่ง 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 ฉันไปเบิ่งปลาฉันก่อน ไปเบิ่ง ฉันเบิ่งปลาฉันก่อน โอ้ย เท่าไหร่สิบ่ได้มื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่ได้หลายหลายพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่เต็ม ฉันละม่วนค่ะ มื้อนี้ก็สิมีอยู่บ่จักแหละ คือว่าแหละมื้อนี้นะ ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดพี่น้องเอ้ย ฝนมันอันบ่ตกแต่เมื่อคืนแล้ว จ้ะ โอ้ย ยังจะว่ายังปลาในเข่งน้อยโตเดียวบ่ ปกติปลาฉันบ่ ยายศรี มานี่ก่อน จะฟ้าวไป
อีหยังนะ
มานี่ก่อน มานี่ก่อน เบิ่งดูหั่นน่ะ
โอ้ย ฉันสิพามาให้ลูกกินสู่ลูกสู่ผัวกิน
โอ้ย สิฟ้าวไปยังกะลอกกะเลียแท้ มาเบิ่งก่อน มานี่ ฉันมีเรื่องสิเว้ากับเธอ
อีหยังนะ คือยุ่งยากแท้ แม่ยายสอนสิว่ามาให้ลูกอยู่ให้กินสู่ลูกสู่ผัว
เจ้าอย่ามาเว้าให้ลูกให้กิน เอามาเบิ่งดูปลาเจ้าน่ะ
กับปลาเขาก็บ่ได้หลายหรอก อยู่ยามนั้นโตงเจ้าของนั่นแหละ
มาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นะ
เอามาเบิ่ง
ก็บ่ได้หลายหรอก
เบิ่งกระต่านี่นะ ฉันว่าแล้ว
ว่าอีหยัง คำพยายามโตงของฉันมาอยู่ในหั้น
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอสิเมือบ้าน แม่นบ่ พี่ ทางขึ้นเฮือนเธอ
ฉันจะสิกลับไปเบิ่งอันโตงอีกหาปลามันลง เพราะได้เติมสันดอก
เธอเอามาเดี๋ยวนี้เธอสิมากลับไปหยัง เธอจะมาขี้ตั๋วหน้าด้านๆ
เอามา
เธอมาลักปลาฉันแม่นบ่
ลักจังได๋ ปลาก็อยู่ไฮ่อยู่นา มันก็ลงตอนลงเลยฉันคือกัน นาท่งเดียวกัน นาติดกันก็ได้
ฉันเห็นอยู่ ฉันเห็นอยู่
เธอมีหลักฐาน
หอยพลาดใหม่ๆ อยู่นี่
พลาดก็จักไผพลาด เธอคือสิเจอแท้
และเธอมาแหกตาเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ น้ำหมากผู้ใดนี่ น้ำหมากผู้ใดแน่ แถวนี้มีผู้ใดเคี้ยวหมากคะ
กูบ่น่ากินหลักฐานเลย
สิลักของหมู่กา บ่ได้นั่นเนาะ
เคี้ยวหมากกับมัดนี่แหละ
เธอเอาหมากฉันคืนมาเลย เธอเอาปลาฉันคืนมาเลยเด้อ
อีหยังแม่ยายสอน เจ้าคือเฮ็ดจังซั่น
อ่ะก็ปลาฉัน
เจ้าก็บ่ได้มีหลักฐานหยังว่าข้อยลักปลาเจ้าเด้อ
บ่มีหลักฐานหยัง นี่ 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 น้ำหมากเจ้าก็มี ฮอยพลาดเธออยู่นี่ นี่ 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 นั่น นั่น คมอีกแล้วนั่น สีแดงคือกันเลย
ของฉันมันบ่ได้นะ
อ้าว
ฉันก็มาส่องเบิ่ง จักฉันก็เลิกกันใช่ปะ โอ้ ยามแล้วก็ฉันมาปั่นสู่ลาวกินนำแล้วเอ้ย
คันฉันมาบ่ทันเธอก็เอาไปกินเสย
ฉันก็บ่ได้เป็นแนวนั้นยายเอ้ย
เธอเฒ่าเธอโอเลย เธอคือเป็นคนแนวนี้ ยายสี
ลูกฉันบ่มีแนวกินเองเอ้ย
และลูกฉันอยู่เฮือนได้สั่น
ครับ
ฉันอุตส่าห์ว่าสิขึ้นมาอัน ลงมายามปลาคือไปปิ้งให้ลูกฉันกินอยู่
กะปันฉันแน่จ้ะ ฉันเป็นผู้ยาม เฮ้ย กะปันกัน
ยามกะยามจะหลีฉัน ต้นโต้งฉันที่มันคออันปั่นมาสิ โอ้ย ถ้ามาขอตะกี้ฉันก็ให้อยู่ดอก อันนี้มายามลักยามแล้วจะมาขอ
ก็บอกมันไม่แน่ว่าจะขนาดนั้น กับพ่อได้ปิ้งสู่ลูกสู่เต้ากินนะยายจ้ะ จักโตสองโตก็จะเอา
ฉันบ่ให้แล้ว แล้วเฮ็ดนิสัยแบบนี้ฉันบ่ให้แล้ว คันบ่มีมาขอฉัน ฉันก็จะให้อยู่ อันนี้มาลักยามเอาแม่
มันก็บ่มีไผมาเนาะ ฉันก็นึกว่า
บ่มาจังไหน ฉันก็ลงมายามของฉันอยู่คู่มื้อ คู่มื้อ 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 วานนี้ฉันก็ลงมาสองเทื่อสามเทื่อพู้น
คันว่าได้หลายปานนั้นก็ปันฉันกินกว่า หากว่าได้หลายแต่
เธอคือบ่ไปขอเอาอยู่เฮือนฉันพู้นฉัน สิมาลักยามมาหยัง
ฉันก็บ่กล้านี่ล่ะ
คันว่าบ่มีกินก็บอกฉันติล่ะ จะเอาไปให้ อันนี้นะมาลักเอายามเอาแนวนี้วะ
โอ้ย เว้าซำนี้ก็สิโพดโพบ่เนาะ ยาย
โพดแล้วเนาะเจ้า
เว้าอยู่
การลักการขโมยน่ะมันบ่ได้ดีเด้อ เฒ่าจนหัวหงอกหัวโพนแล้วเจ้าคือบ่ฮู้จักบ่ ยายสี
หันสิเฮ็ดแนวใด
เว้ามาแล้วฉันสูนเด้
โอ้ย สูนแล้วก็สิเฮ็ดแนวใด อย่าไป อย่าถึงขั้นไปฮอดเฮือนพ่อบอกพ่อบ้านเด้อ เห็นว่าก็ข้อยก็อยากอายผู้อายคนแล้ววะเนาะ
จักอายเลยตอนเจ้าเฮ็ดเจ้าคือบ่คิด
ข้อยก็คิดแต่ว่าเฮ็ดแนวใดสิได้หาแนวอยู่แนวกินสู่ลูกสู่ผัว
โอ้ย หาสู่ลูกสู่ผัวมาหาลักหายามต้อนเขานั่นเจ้านั่นนี่มันบ่ได้ดีเด้อยาย ทีหลังเจ้าอย่าเฮ็ดเด้อแบบนี้เด้อ
โดย ข้อยสิบ่เฮ็ดเลยยาย
เอา กะปูนี่มาให้จี้ให้ลูกเจ้าก็พอแล้วเจ้านั่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กะปู
นี่
ไอ้กะปูตัวเดียว
คันมาบ่ทันก็เลยสิบ่ได้กินซ้ำลูกข้อยก็ได้
โพดโพเจ้าก็ได้เนาะ ให้ข้อยกินกะปูตัวเดียวนี่บ่เบิดเฮือนนั่น
ซ้ำนั่นแหละ
พี่น้อง
เจ้ายังหลายกระดอกกระเดี้ย
โพดโพนั่นนี่แหละ คันเรามาหาลักของหมู่เนี่ยมันบ่ดี เขาจับได้หลายท่านเลยจังซี่แหละ น้องได้ก็อย่าเอาข่อยไปฮอดเฮือนพ่อบอกพ่อบ้านเด้อยายเด้อ ข่อยสิบ่เฮ็ดอีกแล้วบาดนี้นะ
คันเจ้าเฮ็ดอีกบาดนี้นะ ข่อยไปเทิงเฮือนพ่อบ้านแน่นอนโลดยายสี เจ้าสิมาเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้อ
ข่อยสิจำไว้ แต่เจ้าอย่าเผลอนะ
นั่น
บ่ แต่เจ้าก็ลงมายามซุมื้อ เออ บัดนี้ก็ล่ะ
ข่อยมาคู่มื้ออยู่แล้ว มื้อวานนี่ข่อยมาสองรอบสามรอบพุ้น ข่อยมาฮอดไลฟ์สดยามลี่พุ้น
โอ้ย บ่ได้ก็สิเมือเลยล่ะ ขอบใจเด้อจ้ะยายเด้อ
เมือ เออ
ขอบใจหลายๆ ที่บ่เอาเรื่องเอาราวข้อย
ทีหลังนี่อย่าให้มีอีกนะ
โอ้ย
ดีนะนี่มาทัน คันมาบ่ทันแล้ว โอ้ย นางก็เอาไปกินแล้วเนาะ เมือก่อน สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
เป็นอันว่าจบบริบูรณ์แล้วค่ะ
เรื่องแม่ยายศรียามลักยามปลานาลีแม่ยายสอน ถืกแม่ยายสอนจับได้ค่ะ
ใส่บ่ดีเด้อ
จะพาไปก็ไปหาเห็ดเด้อพี่น้อง การลักการขโมยมันบ่ดีนะคะ อันนี้เล่นกันขำๆ นะคะ
อันนี้คือเป็นการแสดงนะจ๊ะ
จังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายศรียายสอนเนี่ยเด้อพี่น้อง โอ้ย
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเธอเท่ากับเจ๊ศรีด้วยเด้อจ้า
อันนี้คือเคี่ยวหมากจริงนะคะ เคี่ยวขยูห้าอยู่ว่า
นางอันเคี่ยวหมากยังมาถมอันใส่อันบอกคือจ้า
จิ้มหลักฐาน
ก็เลย
ยายสอนเลยจับได้
จ้า คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆ ให้ยายศรียายสอนนะเด้อพี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสู่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ซอยๆ กันเบิ่งให้หน่อยเด้อจ้า ช่วงนี้รู้สึกว่าเชื่อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย